สวัสดีครับวันนี้นะฮะบอยทูแมนนะครับ วันนี้เราจะพามาฉีดคุมค่านะครับ แปลงนาที่ประชาสุขสันต์ลานกระบือนะฮะตอนนี้ข้าวเนี่ย ประมาณ10กว่าวันละนะฮะวันนี้เราจะมาฉีดคุมค่ากันนะครับ ยาที่ผมเอามาวันนี้คือนะฮะ ตัวคูณ3ซุปเปอร์กิฟนะฮะตัวนี้คือยาคุมค่านะครับ อีกตัวหนึ่งคือตัวแอสโตนะฮะเป็นยาป้องกันเพี้ยไฟนะครับ อีกตัวหนึ่งคืออาหารธาตุอาหารรองเสริมคือตัวไก่ทองนะฮะเป็นชนิดแบบเม็ดฟูนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาผสมให้ดูว่าผสมยังไงนะครับอัตราการใช้ยังไงต่อ1ถัง200ลิตรนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ ครับก็ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการผสมยานะฮะ แรกเลยนะครับก็คือตัวยาคุมฆ่าหญ้าคูณ3ซุปเปอร์กิฟนะฮะ1กล่องเนี่ย5ไร่นะฮะก่อนจะผสมยานะครับใส่แมสปิดจมูกให้เรียบร้อยนะฮะใส่แมสปิดจมูกนะฮะ ถุงมือนะครับต้องมีถุงมือด้วยนะฮะ แล้วก็พยายามผสมพยายามให้อยู่ เหนือลมนะ ฮะ คูณ3ซุปเปอร์กิฟข้างในจะมียาอยู่3ตัวนะครับ นะฮะ ตัวที่1คือโครโมโซนนะครับชื่อเคพาตัวนี้เป็นโครโมโซน 48% ตัวนี้มีฤทธิ์คุมนะฮะคุมเม็ดหญ้านะครับ แกะมาตรงนี้จะเป็นน้ำนะฮะ ขนาด250 ซีซีนะครับ เราก็เปิดฝาออกมานะฮะ นี่ก็มีแผ่นกระดาษ ซับอยู่อีกทีนึงนะฮะเป็นน้ำนะครับสีเหมือนสีM100นะฮะเราก็เทลงไปเลยนะครับเทลงไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะเดี๋ยวซูมกล้องเข้ามาเลยนะฮะ จะเห็นว่าตัวเคพัสตัวโครโมโซนเนี่ยเวลาเราเทลงไปเนี่ย น้ำเนี่ยจะเป็นสีขาว นะน้ำจะเป็นสีขาว นะครับ นะฮะตัวที่2นะฮะตัวที่2ก็คือตัวโทรวีดนะฮะตัวนี้สามัญคือบีสไพริแบกนะครับ ตัวนี้เป็นแบบผงนะฮะ เปิดฝามานะครับเวลาเทระวังมันจะฟุ้งนะฮะพยายามกดขวดให้มันลงต่ำนะฮะ ก็เทไปเลยนะครับ นะฮะระวังมันจะฟุ้งนะฮะ พยายามอยู่เวลาผสมยาพวกนี้พยายามอยู่เหนือลมไว้นะครับ นะตัวที่2นะฮะตัวที่2ก็คือตัวเทอร์มิเนตนะฮะเทอร์มิเนตเนี่ยสามัญมันเนี่ยคือตัวควินคอแลก 47% แล้วก็มีตัวไพราโซนซัลฟูรอนอีก 3% ไพราโซนก็คือตัว ฆ่ากบนะฮะควินคอแลกก็คือตัวฆ่าลิเกนะฮะ คูณ3ซุปเปอร์กิฟกล่องหนึ่งมียาอยู่4ตัว นะฮะ ทั้งคุมทั้งฆ่านะฮะมากันครบหมดนะฮะ อาจจะเป็นแบบผงละลาย ตัวทำละลายค่อนข้างดีนะฮะละลายดีนะครับ พยายามอยู่เหนือลมนะเพราะว่าตัวนี้มันจะฟุ้งมาก นะฮะ กดลงต่ำๆหน่อยกดขวดลงต่ำๆหน่อยนะฮะจะฟุ้ง ครับเสร็จแล้วนะฮะตัว <coughs> คูณ3ซุปเปอร์กิฟคือยาคุมฆ่านะฮะตอนนี้ผสมลงไปแล้วคราวนี้ เราจะผสมยาตัว เพี้ยไฟเข้าไปด้วยนะครับ เพี้ยไฟคือตัวแอตโตนะฮะตัวนี้เป็นยาป้องกันเพี้ยไฟนะครับเป็นดูดซึมนะฮะป้องกันเพี้ยไฟแล้วก็หนอนม้วนใบได้ในช่วงแรกนะครับ1ขวดเนี่ย1ขวดเนี่ย ผสมน้ำได้4ถังนะฮะ อันนี้เราจะผสมที่น้ำถัง2ลิตรนะฮะเราก็ใส่เข้าไป250ซีซีนะครับ ก็ตวงกับขวดเคพัทเลยนะฮะเพราะเคพัทขวดหนึ่งมัน250ซีซีนะครับเราก็ใส่ไป นะครับ ใส่ไปเลยนี่นะฮะ และอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นธาตุอาหารรองเสริมคือตัวไก่ทองนะ ไก่ทองเนี่ยข้างในจะมีอยู่10เม็ดนะครับตัวนี้จะช่วยให้ข้าวเขียวนะ1ถัง200ลิตรเราก็ใส่ไปเลย5เม็ดนะฮะ ตัวนี้ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวมันจะเป็น เม็ดฟู่ นะใส่ลงไปเลยเดี๋ยวมันฟู่เอง นะฮะ น้ำเดือดปุดๆๆเลย เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ยาครบแล้วนะครับสำหรับ1ถัง200ลิตรนะฮะก็จะมียาคุมฆ่าหญ้าตัวคูณ3ซุปเปอร์กิฟต์นะฮะแล้วก็ ตัวแอตโตยาเพี้ยไฟนะครับแล้วก็อีกตัวนึงคือตัวไก่ทองนะฮะวันนี้เราใส่3ชุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วเราก็ คนยาให้มันเข้ากันนะฮะ คนยาให้มันเข้ากันนะครับหน้า คนสักพักนึงแนะนำให้คนด้วยนะฮะยาถึงยามันจะละลายดีก็ตาม แต่คนสักแป๊บนึง นะฮะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ เอาไปเทใส่ถัง200ลิตรเดี๋ยวตามไปผมจะเอาไปเทใส่ถัง200ลิตร นะฮะ ตามมาเลย ครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะฮะเพิ่มตัวไพลาโซนซัลฟูรอนเข้าไปด้วยนะฮะเพราะว่าแปลงเนี้ยเมื่อกี้พี่เจ้าของนาบอกว่ากกเยอะหน่อยนะฮะเราก็จะใส่ตัวไพลาโซนซัลฟูรอนเข้าไปอีก2ซองนะฮะ250กรัมเราใส่ไปเลยนะครับ เป็นซองละ50กรัมนะฮะใส่ไปเลย2ซองนะฮะ100กรัม นี่ ใส่ไปเลยนะฮะกบไม่เหลือ นะฮะแค่นี้เท่านี้นะครับ โอเคขอไม้คนหน่อยครับคุณเอ๋ครับขอไม้คนหน่อยครับแล้วก็คน นะฮะคนสักแป๊บนึง ให้มันละลาย เนื้อยามันละลายดิ เนื้อยามันไม่นอนก้นนะครับ โอเค นะ โอเคเสร็จแล้วนี่ฮะเราก็เทลงถัง200ลิตร นะเทเลยนะฮะ ฉีดเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคุ้มค่าตัวคูณ3ซูเปอร์กิฟต์แล้วก็ตัวแอสโตนะครับยาเพี้ยไฟนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันต่อนะครับว่าผลจากการที่เราฉีดไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่อีกรอบนึงนะครับขอบคุณมากครับ